ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin นั่นเอง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ เป็นกล่องอาวุธเทพนะครับ อ่ะก็มาเป็นกล่องที่เขาเอามาขายช่วงกิจกรรมตอนนี้นะครับ อ่ะ นี่เลยไอ้เจ้า กล่องนี้นะครับ ซึ่ง ในกล่องเนี่ยมันจะมีหอยมุกนะครับ มีน้ำยาอัพพลัง มีหินบวก แล้วก็มีหินตีประดับนะครับ แล้วก็จะมีพวกหินสาม หินสี่ หินห้า มีไข่กูรู แล้วก็มีกล่องอาวุธแรนะครับ แล้วก็จะมีกล่องใส่ตั๋วนะครับ กล่องแลกตั๋วอ่ะ ซึ่ง กิจกรรมเนี่ย เมื่อเราได้หอยมุกมาแล้วนะครับ เราจะเอามาแลกของได้ตรงนี้อ่ะ โอเค ทีนี้หลายๆคน อาจจะยังไม่รู้นะครับอ่ะผมก็ทวนให้อีกรอบนึงก็คือ เข้าไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลย ตรงแพ็คคัดสรรนะครับ แล้วก็เลือกโปรโมชั่นฝึกฝนนะครับ แล้วก็ไปที่แพ็คอาวุธเทพนะครับ เดือนห้า นี่เลย มันจะอยู่ตรงนี้นะ กล่องละหนึ่งร้อยใบเขียว และก็หนึ่งร้อยใบสีส้มนะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดได้หนึ่งร้อยกล่องสำหรับใบเขียวนะ เป็น อ่าโดนัทที่หาได้จากในเกมอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้วหกสิบกล่อง เดี๋ยวผมจะมาซ้ำอีกสี่สิบ ผมไปทำ quest หาโดนัทมาแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปิดอีกสี่สิบกล่อง ซึ่งผมอยากได้อาวุธนะครับ อยากได้กล่องอาวุธนี้ อ่ะ มันจะมีตีศูนย์นะครับ มีโกฟุตบอล แล้วก็มีรองเท้า ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีจุดเด่นต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนละกัน อ่ะ ก็นี่เลย ตีศูนย์นะครับ จุดเด่นก็คือการโจมตี จะมีพลังโจมตีที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็มีพลังทำลายที่ค่อนข้างสูงนะครับ สองร้อยสามสิบ อ่ะ ส่วนชิ้นต่อมาก็คือโกฟุตบอล อันเนี้ยจะเด่นไปที่โจมตีและป้องกันนะครับ แต่ว่า อ่า มุมจะน้อยกว่านะครับ มุม ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ส่วนอีกอันหนึ่งเลยก็คือรองเท้าแตะ รองเท้าแตะเนี่ย จะอยู่ที่มุม สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ จุดเด่นของเขาจะเป็น damage นะครับ ก็คือ เอ ที เค ที่สูงมากแล้วก็ luck ที่ค่อนข้างสูงเลย อ่ะ สามชิ้นนี้นะ ถ้าถามว่าสามชิ้นเนี้ยชิ้นไหนดีสุด ผมยกให้รองเท้าแตะนะครับ เพราะว่า มันมี cri แล้วก็มีพลังโจมตี อ่ะ ที่ค่อนข้าง สมดุลกันนะครับ อ่า ไม่ใช่แค่ damage pure ๆ ถ้าใครอยากได้ damage ดิบก็เลือกอันนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำจะแนะนำเป็นรองเท้าแตะนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะครับ สี่สิบห้ากล่อง เพราะว่าผมมีเศษอยู่อีก ห้าไอหกสิบห้าอันนะครับ ผมจะเปิดให้ครบเลย เป็น อ่า ประมาณร้อยสิบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาแลกเป็นกล่องแลกตั๋วนี้แล้วกัน โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ขออนุญาตเปิดทีละสิบนะครับ แต่ว่าอ่ะเอานี้ก่อน ห้าใบ ห้าใบนะครับ แล้วก็เปิดเลย นี่ได้เป็นหินตีบวกเลเวลหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยว เปิดสิบกล่องเลยนะครับ ปึ๊บ ซื้อสิบ แล้วก็เปิด อ่ะก็เกลือนะครับ ถือว่าเกลือนะ ได้ของพวกนี้มา แต่ว่ามันก็ยังเป็นของที่เราได้ใช้อยู่ดีนะครับ ช่วงแรกๆนี้ ไปกล่อง ที่สิบ ยี่สิบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ยี่สิบห้าแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี้เปิดไปสิบแล้วก็ห้า เปิด เฮ้ย โอเค รอบนี้โอเคนะครับ ได้กล่องตั๋วสองอัน อ่าเหมือนจะมีดวงนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเราจะ เปิด ซื้อไปสิบกล่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดทีละกล่องดู เผื่อจะดวงดีนะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยอ่ะมันมีหินห้าด้วย ผมก็อยากได้เหมือนกันนะ ถ้าได้หินห้ามาผมก็อยากจะเอาไปบวกเก้าต่อนะครับ นี่ มาแต่เดี๋ยวเปิดทีละใบดูนะครับ ได้หินสองได้หินสองก้อนครับ เปิด ได้หินอีกสองก้อน อ่าได้กล่องตั๋วมานะครับ อ่าได้หินอีกสองก้อน อ่าได้หินบวกประดับนะครับ ได้ได้ที่เจาะมุก อ่าได้ น้ำยา น้ำยานี่เกลือนะครับ หิน หินอีกแล้ว โอเค ได้หินอีกแล้วนะครับ อ่ะเปิดอีกสิบกล่องสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้ว คงจะไม่เปิดต่อแล้วนะครับ เพราะว่า หมด อ่ะ โอเค ลุยครั้งที่ สี่สิบห้านะครับ ใบสิบใบสุดท้ายเปิด โอเค ก็เกลือไปตามระเบียบนะครับ ผลประกอบการก็คือหินสามก็ไม่ได้นะครับ อ่า มีคุ้มหน่อยก็คือตั๋วนี้นะครับ ไอ้ กล่องที่ให้เลือกตั๋ว อ่ะแล้วก็มีหินบวกมาให้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ก็ใครอยากเปิดก็เปิดได้นะครับ ถ้าคุณมีดวงคุณอาจจะได้ของดี โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ